ไปสถานที่ต่อไปเลยครับ
เอาต่อไปเลย ตอนนี้ ไปฝนนำเลยครับ อาจารย์พี่ไปฝนไปนะ เดี๋ยวพี่ไปฝนจะสอน
มานี่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูพืชกัน
แปลงผักลูกมาดูแปลงผักเร็ว
นี่แปลงผัก
มีแปลงผัก
อ่างเปาครับมาดูตรงนี้ก่อนครับ
สาธิต
นี่ลูกมาดูผักกับลูกแล้ว
ใช่อันนี้มันอยู่ในต้มจืดแกงจืดเคยกินหรือเปล่านะ
ผักอะไรลูก
ใบผักอะไรหรือเปล่า
ผักอะไร อ่ะ
สักหนึ่งชื่อ คุ้นๆอะไรบ้างคะ
จืด
ไอ้เหี้ย
<laughs> ผักจืดคืออะไร
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าขึ้นช่ายนี่ใบขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
มันจะเป็นยังไงมันจะมันจะแยกๆเป็นแฉกๆไหม ใช่ไหมครับ
ใช่คนยาวจัง
อย่าดึงนะ
เราลองเด็ดให้น้องดมดูสักต้นดูก็ได้ลองสักก้านหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะ
ดมดมกินดูลูก
ลองดมกินดู จะได้ชิมกับผักด้วย
อ่ะแม่เรา ได้กินไหม
กินเป็นยังไง
เหมือนเลย
เหมือนอะไรครับ
เหมือนอะไร
นั่นเลยเหมือนต้มจืดเลยใช่ไหม
<laughs> นี่ย่าเอาไปปั่นเลยนะย่าไปปั่นกิน่สดเลยนะ
ใช อันนี้คือเขาจะเออ
เพิ่มความหอม
ใช่แล้วก็เพิ่มความดันค่ะใครความดันต่ำกินแล้วก็จะดีขึ้น่
ใช
น้องผิงอันลองดูไหมคะ
มีกันดมไหมลูกมีกันไม่เอาเลยเลยเหรอลูก
ง่วงแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้เดินมาอีกตรงนี้ก็จะเป็นผักนี่ผักเคล
ผักเคล
เห็นไหมใบเขาจะแตกต่างกันไหมอ่ะนี่ดู
คล้ายๆคะน้าเลยใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ค่ะ
คล้ายๆต้นคะน้าเนาะแล้วแต่ว่าใบมันจะ
ดูดิเขาจะหยิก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 เลยใช่ไหม
หยักหยัก
แตกต่างกันไหมครับนี่อันนี้อันที่เราดักดมไปเมื่อกี้คือขึ้นช่ายอันนี้ผักเคล
อ่าดมนี่ผักใบหยิกๆลูก
มีกลิ่นไหมไม่น่ามีกลิ่น
ไปเล่นเลย
อ่ะเดี๋ยวเราหันหลังมาตรงนี้ผิงอันมาตรงนี้เลยค่ะ
งั้นเร็วๆพี่กันเร็ว
ว้าว แม่ว่าเปาต้องรู้แน่เลยเนี่ย
อันนี้ไงกระต่ายกินเมื่อกี้เลย
ที่เปาชอบกินนะลูก
ผักบุ้งใช่ของโปรดใครคะ
นี่ ยกมือขึ้น
ของโปรดAngPao ใช่ ผักบุ้งแล้วก็ตรงนั้นถัดไปตรงคุณแม่คือผักคะน้าค่ะที่ยังไม่
อ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่คือคะน้า
คะน้า
คะน้า
อันนี้คืออะไรคะ
พี่หนุ่ยอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
แม่ปาเป็นให้จะนำเด็ก
น่าจะเป็นวัชพืช
โอ้
ว่าจะ
เป็นวัชพืช
เอาไม่ได้ป้าย
เฮ้ยต้นนั้นนี่ไงที่เราเคยทำเอ่อคลิปส่งคุณครูอ่ะ
ต้นอะไรนะ
ต้นอะไรครับ
ต้นเลยลูก
จำไม่ได้
เอ้า
อันนั้นอนุบาล
อะไรที่เรา
กะอะไรนะกะอะไรนะกะอะไรนะ
จำไม่ได้ กระทง
ไม่ใช่เอาอีก
กระพง
ไม่ใช่เอาอีก
อ่ะอีกอันนึง ผัดอะไรเรากินผัดกะอะไร
กะอะไร
ผัดอะไรผัดอะไร
กระชี
กะอะไรอีก
กระชีหัวหอม
จะถูกไหมวันนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กะอะไรคิดหน่อย
ที่พ่อชอบกินน่ะ
กะอะไรเอาไปผัด
ข้าวอะไรที่พ่อชอบกินน่ะ
กะเพรา
เอ๊ะกะเพรา
เพราอ่าใช่
อันนี้คือต้นกล้าของคะน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าเออเล็กเลย
คะน้าต้นคะน้าเล็กเห็นปะ โตขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
มันไม่มีชื่อบอกกับป้าย
อ่าฝนตก <laughs> มันก็เลยตอนนี้ค่ะ
ฝนตก อ่าคราวนี้หันมาดูด้านหลังเร็ว
อ่ามาดูตรงนี้ครับ
อันนี้ต้นอะไรอ่ะนี่
ต้นอะไรครับ
เห็นเห็นหัวเขาเนี่ย
ต้นไทร
ต้น <laughs> ต้นไทร
ต้นไทร
ต้นใสไม่น่านะ
ต้นไทรก็คือเล็กอย่างนี้แหละก่อนที่มันจะใหญ่
<laughs>
<laughs> ต้นอะไรต้นอะไร
อีกอันดูไหม
ต้นหอมครับ
ต้นหอมอ่า
อืมต้นหอม
แล้วอันนี้ watercress
Water
สลัดน้ำ
ใช่สลัด
สลัดน้
เนี่ย อันนั้นก็จะเป็นคะน้าเหมือนเดิมคะน้าแล้วก็ต้นเขียว
อันนี้เราอันนี้เราสามารถไปทำอาหารอะไรได้คะเนี่ย
ง่ายๆก็กินสดได้เลยครับ
กะเพราสด
สามารถกินสด
ำกะเพราที่กินไม่กินไงลูก
เป็นกับได้เลยครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ไม่ค่อยมีกลิ่นเลย
เวลาปลูก อันนี้เขาจะไม่มีกลิ่นเขาจะกินได้แบบไม่ขมไม่อะไรรสชาติเขาจะจืดๆเลย เพิ่มวิตามินได้โดยที่รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่ากินผัก
กินเหมือนกับผักอะไรกินแบบกับข้าวอะไร
มันก็พวกสลัดน้ำพวกเออไม่ใช่อะไรนะไอ้ green oak red oak เออก็กินได้กินกับส้มตำก็กินได้
อ๋อ ค่ะ
ใช่
เพราะว่าอยู่นี่อยู่นี่ก็กินประจำครับกินกับกินกับส้มตำกินกับอะไร วิธีการปลูกเขาก็จะง่าย
ครับ
อุ้ยเรามาดูตรงนี้แล้ว
ตามตามมาตรงนี้ค่ะตามใจเย็นๆ
ต่อไปเราต้องปลูกต้นไม้ปลูกผักกันเองแล
อยากทำบ้านดิน้แล้วอ่ะ
ว
มาปลูกเลยลูก
ทีละทีละขวด
ผิงอันผิงอันแก้วนู้นค่ะ
อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาหยิบแก้วเลยค่ะ
มาปลูกต้นไม้กันลูก
อ่าพี่อังเปาแก้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วของหนู
อ่า อยู่ตรงนั้นแหละ
คนละแก้วครับอีกอัน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะอธิบาย อ่ะการปลูกพืชเราจะมาถามปลูกปลูกผักอะไรใช่ไหม
ต่อครับตั้งใจ
เอาสนใจพี่ก่อนลูก
เออ อ่ะเราจะมาถามปลูกผักกันแล้ว ปัจจัยหลักสำคัญในการปลูกพืชคือปลูกพืชคืออะไรครับปลูกพืช
ต้องใส่อะไรนะ
ต้องใส่อะไร
ใส่อะไร
เมล็ด
ใส่
อ่าเมล็ดใช่อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
ปุ๋ย
อ่ะปุ๋ยหนึ่งอะไรต่อ
เมล็ด
เมล็ดสองอ่ะ
น้ำ
น้ำสามโอเค
น้ำอีกอันเดียวสุดท้าย
อันนี้อะไรนี่นี่นี่อะไรนี่
สำคัญเลยคือ
ดินฉี่โอเค
เออ
อ๋อถูกต้องหมดเลย
การที่เราปลูกใช่ไหมเราจะผสมอยู่สามอย่างก็คือมีดิน อันที่สองก็คือแกลบดำแกลบที่เป็นเปลือกของเมล็ดข้าวที่เราเอาไปเผา ส่วนช่วยก็คือทำให้ดินร่วนเหมือนกันทำให้มีอากาศอยู่ในดินเยอะ สามก็คือปุ๋ยทำให้แร่ธาตุกับพืชนั่นเองโอเคไหม
ฮะ
เราก็จะมา mix กันอยู่ในนี้แล้วก็เอามาเป็นดินปลูก โอเคเดี๋ยว
เอามาผสมกันแล้วก็ไปปลูก
อ่า ทุกคนตักเลยค่ะ
ยุงยุงยุงอ่ะตักใส่แก้วเลย
ตักเลยลูก
ให้มันเต็มเต็มได้เลยนะ
กำแน่นๆเลยค่ะ
<laughs> ออกแล้วเดี๋ยวลูก
จับใกล้ๆจับใกล้ๆจะได้มีแรงกว่าเดิม นี่จับตรง
อ่าใส่ให้เกือบเต็มเลยนะ
กำกำ กำเออขยับเข้าไปค่ะอืมอย่างนั้นแหละ
มันจะมีรูอยู่ข้างล่างใช่ไหม ถ้าเกิดไปแทงงัดรูเนี่ยมันจะงัดไม่ขึ้น ที่จริงใช้มือเลยก็ได้นะง่ายดี
เอามือเลยลุยเลยลูกเอามือลุยเลย
มือกำเลย
มือเลยมือเลย
กล้าไหม
เลอะได้
ไม่เคยเล่นเลย
ไม่เป็นไรค่ะตักเลยตัก
เราเลอะได้เราเราล้างได้
ในวันนี้เราจะเลอะเต็มที่เลย
เออวันนี้เราเลอะได้ค่ะล้างได้น้ำ
เราเลอะได้ทุกอย่าง
น้ำล้างมือเยอะมากเลยที่นี่น่ะ อ
อ๋อ
ื
งั้น
ม
เต็มแล้ว
เก่งงั้นตักเยอะ
อ่ะ
อ่าน้องผิงบ้างน้องผิงบ้าง
อ่ะ
โอเค
ช่วยน้องผิงหน่อย
เดี๋ยวไปใกล้ๆก็ได้
โอเคไหน
อ่าทำไงต่อครับผิงเอาเอาไปช่วยน้องหน่อยลูก
ช่วยน้องหน่อยเร็วช่วยน้องหน่อยเร็ว
ๆเนี่ยเปาช่วยน้องหน่อยค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาช่วยน้องหน่อยเร็ว
แล้วก็ทำของตัวเองอ๋อใช่ตักช่วยน้อง
เอาน้องไม่อยากช่วย <laughs>
อ่
อ๋อทำ
น้องไม่อยากช่วย
า
เองโอเคงั้นทำ
ให้น้องทำเองเปล่า
นี่เมล็ด
เองเก่งมาก
อ่ะน้องมานี่เร็วแล้วนึงเดี๋ยวเพิ่ง
อ่าเอาอังเปาก่อนลูก
ทีละอย่างทีละอย่างไป
อ่าคราวนี้ดูนะต่อไปเราก็จะเกลี่ยดินให้หน้าครบแบบนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราจะปลูกเราต้องเอานิ้วจิ้มลงไปตรงกลางให้เขาเป็นรูเพื่ออะไร
ใส่เมล็ด
ต้นไม้ ถูกต้องใส่เมล็ดใส่ต้นใส่ต้นพืชหรือว่า
อ่ะเสร็จแล้วเหรอคะ อ่ะอีกนิดนึงนะ
รากของต้นพืชให้เขาลงไปอยู่อยู่ในดิน
เดี๋ยวพี่เอาให้อีกนิดนึงนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวจะให้น้อง
เดี๋ยวนะโอเคไหม มา
ของเปา
อ่ะเคหน่อย
จิ้มลงไป
จะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะอีกนิดนึงเอาใหญ่ๆรูใหญ่
ใช่เออประมาณนี้เลย เราจะจิ้มลึกๆเลยลึกๆเลยลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้
จิ้มสุดนิ้วเลย
อ่าจิ้มเลย
ลึกเลยไม่ต้องกลัวเปื้อนครับล้างได้ล้างได้ลึกกว่านี้ได้ไหม
โอเค
อีกอีก
โอ
โอ้เคเดี๋ยวจะช่วยนะอีกสักนิดนึง ประมาณเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นข้างหลังต้นที่เราเห็นปลูกแล้วเนาะ
ๆอืม อืม
โอเค คราวนี้อ่ะคราวนี้ไปช่วยให้น้องให้น้องจิ้มเองนะ
ดูน้องผิงน้องผิงบ้างผิงจิ้มลูก
พิงอันพิงอันชูนิ้วนี้นิ้วชี้ค่ะพิงอันดู
เอานิ้วจิ้มลูก
จิ้มดินลงไปจิ้มดินลงไปเลย
แล้วก็จิ้มลงไปเลยจิ้มลงไปอย่างนี้เลยใช่จิ้ม
ใช่จิ้มเลยลูก
แรงแรงแรง
ลงแรงๆ จิ้มลงแรง
ลึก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 
เอาไปเขี่ย
จิ้มลงจิ้มลงอย่างนี้เลยนี่จิ้มลงไปเลยอ่ะ
เอาไปเอา เอาไปช่วยจิ้มหน่อย
ใช่
อ่ะช่วยน้องจิ้มหน่อยเร็ว
อ่ะเออใช่ค่ะช่วย
อ่าเพราะว่านิ้วพี่ปอแข็งแรงกว่าเออ
อ่านั่นแหละลูก
โอเคคราวนี้เดี๋ยวจะให้เลือกว่าอยากปลูกต้นอะไร
อยากปลูกต้นอะไรลูกเลือกเลยลูก
อ่ะอยาก เราเอากลับบ้านได้เลยนะอยากปลูกต้นอะไรคะ
เรากลับบ้านแล้วน้ำต้นไม้ดูแลต่อ
ผักอะไรที่เราที่เราไปดูเมื่อกี้มีผักอะไรบ้างเอาผักที่เปาชอบ
กะเพรา
กะเพรา
กะเพราเอาไปกะเพรา
เออผักบุ้งผักบุ้ง
ผักบุ้ง
โอเคโอเค
โอเคผักบุ้ง อ่ะเราจะมุ่งไปผักบุ้งมาแล้ว
โอ้นี่ไงผิงอันเด็ดแล้วอยากกิน
เออได้แล้ว
ผิงอัน
น้ำใช่ไหม
โอเค
จะต้นได้ไหนลูก
อ่ะเดี๋ยว น้องไปฝนให้เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปเอาผักบุ้งค่ะ
อ่า
ไปที่
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะเอาต้นไหนเอาต้นไหนคะ
ต้นไหนลูก
อันนี้ใช่ไหมเราต้องดึงอ่าถ้าเราดึงแรงรากมันขาดนะคะแต่อ่าอันนี้ได้อยู่
ดึงเลย
ถ้าเป็นสลัดน้ำก็
แล้วก็เอาลงไปเลยอ่ะ จับตรงรากเขานะคะไม่ใช่ยัดไปอย่างนี้เดี๋ยวรากเขาพังค่อยๆเอารากเขาเข้าไปตรงดิน อืมมันหัก
ค่อยๆเอารากลงไปตามรูที่เราจิ้มเมื่อกี้ลูก
ใช่ ถ้ามันยังดูไม่พอเราจิ้มใหม่ก็ได้นะอ่ะจิ้มจิ้มอีกรอบนึงให้มันยาวๆเพราะว่ารากเรายาว อ่าโอเค
ใช้ของ
อ่ะอุ้ย
สามารถตัด
ขอเปลี่ยนพี่ว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าค่ะเพราะว่ามันมันหักตั้งแต่ตอนแรกแล้วเดี๋ยวพี่เลือกให้มันเบา
หยิบดึงเบาๆลูก อ่าเห็นไหมให้รากขึ้นมาด้วยลูก
พี่ตกแต่งให้ก่อนนะ โอ้นี่ไง อ่าทำเองเลยค่ะ
เสียบลงไปเลยครับ
เสียบเลยครับ
ให้รากเขาอยู่ในดินนะ
ให้รากเขาอยู่ในดิน ต่อไปแล้วก็เอาดินกบๆค่ะ
เอาดินมากบเลย
อันนี้กบกบลูกน่ะนะกบรากลูก
อืมแล้วมันก็จะเติบโต
กบๆนิดนึง ได้แล้วยังคะ
ไปยัง
อ่า โอเค อ่า ต่อไปเราจะไปรดน้ำค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อน
ต่อไป
อันนี้
อ้าวพี่
ของน้องพี่อัน
ของ ของพี่อันเดี๋ยวแม่จะทำแทน
ได้ค่ะ
แม่จะเลือกเป็นขึ้นช่ายเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปฝากย่า <laughs> เอาขึ้นช่าย
โอเคครับคุณแม่
ต้นไหน
ก็วิธีการเดียวกันเลยครับคุณแม่
จิ้มลงไปแล้วก็เลือกเอา
เอาวางตรงนี้ก่อนนะ
เออเอาต้นนี้
เอาวางตรงนี้ก่อน
อืมต้นนี้ก็ได้
ดึงเบาๆนะดึงเบาๆอ่า
อืมเกิดง่ายอยู่อันเนี้ย
ครับ
แล้วก็ใส่ลงไปเลย ดินกบเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะเอากลับบ้านด้วยนะนี
เอาไปฝาก้ย่าอันนี้
อันนี้ย่าไว้กิน
ให้น้อง
อ่าอ่าคราวนี้เราเราต้นไม้ต่อลูก
อ่ะพี่อันเราไปรดน้ำหน่อยค่ะ อ่ะไปรดน้ำค่ะ
รดอันนี้ ถ้ามันถ้ามันเยอะเกินไปเราก็สามารถรดอันอื่นในแปลงได้เลยนะเอาเพียงอันนั้นต่ำๆก็ได้ค่ะ
หนูหนูมาวางตรงนี้ต่ำๆอ่ะวางไว้แล้วแม่จะให้รดน้ำนะ
พอแล้ว
อ้าว นี่ของหนูค่ะ
ต้องถูก
อ๋อต้นอื่นได้ด้วยนะ
ไปเลย
อ่าผิงรถต้นของลูกเลยลูกนี่ไงรถเลยครับ
อันนี้เลย
อันนี้เยอะๆเลยครับเราจะไปปลูกต่อนะ
เอาสูงสูงเอาสูงสูง
เออ
ว้าว
อ่าทุกกระถางนะเราจะเจาะรูไว้เพื่อไม่ให้น้ำขังแล้วทำให้รากเขาเน่า รากเขาบวมน้ำ
เห็นไหมที่AngPaoเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมลูกว่าถ้าน้ำขังมันจะเป็นยังไงครับ ทำให้รากเป็นยังไง
เน่า
ใช่เขาก็เลยเจาะรูไว้เพื่อให้ระบายน้ำออกใช่ไหมคะ
โอเค ถ้าใช่ครับถ้าสังเกตจากแก้วเราก็ทำเป็นแก้วรีไซเคิลเหมือนกันเห็นไหมเราก็ทำ
<laughs> นี่เอาแก้วที่กินกาแฟ
ผิงน้ำเยอะไปไหมลูก
แก้วกาแฟมาเจาะรู
ใช
ถ้าเราเยอะ
สามารถ
่
ไปเราสามารถเนี่ยหนูลดตรงนี้ได้นะเนี่ยลดต้นกล้าได้เลย
เทน้ำออกเลยลูก
ลดเลยลดเลย
ลดเลยครับลดได้ทุกที่เลย
นี่เขาก็จะโตไปเป็น
ผิงดูน้ำในแก้วหน่อย
เดี๋ยวมันก็ออก
นั่นแหละ
เขาบอกแล้ว
ครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับไปที่บ้าน